ไม่น่าเชื่อว่าโลกจะได้เห็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการทหารที่น่าตื่นตะลึงอย่างที่เราเห็นในขณะนี้ เมื่อสายตาทั่วทั้งเอเชียหันไปจับจ้องที่เครื่องบินรบลำใหม่ที่ถูกกล่าวขวัญถึงอย่างมากมายในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นคือ MIG-41 เครื่องบินรบความเร็วเหนือเสียงที่มีสมรรถนะทำลายล้างระดับสุดขั้วจากรัสเซีย และสิ่งที่น่าทึ่งก็คือมันได้ปรากฏตัวเหนือฟ้าไทยอย่างเป็นทางการแล้วในการแสดงแสนยานุภาพทางทหารที่สร้างความฮือฮาไปทั่วประเทศ การปรากฏตัวของ MIG-41 เหนือไทยในครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือที่ลึกซึ้งทางทหารระหว่างประเทศไทยและรัสเซียเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ถูกจับตาอย่างเข้มข้นจากนานาประเทศ โดยเฉพาะบรรดาชาติมหาอำนาจในเอเชียที่ต้องเร่งพิจารณาจุดยืนและท่าทีใหม่ของตนเองในเวทีความมั่นคงภูมิภาค MiG-41 เป็นชื่อรหัสของโครงการเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยมิคอยันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท United Aircraft Corporation ของรัสเซียซึ่งโครงการนี้เริ่มต้นจากความทะเยอทะยานของกองทัพอากาศรัสเซียที่ต้องการแทนที่ MiG-31 Foxhound ที่ให้บริการมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น เครื่องบินรุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การปรับปรุงหรือดัดแปลงรุ่นเก่าแต่เป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดบนพื้นฐานของเทคโนโลยีล้ำสมัยทั้งในด้านวัสดุ วิศวกรรมการขับเคลื่อนและระบบอาวุธ MiG-41 ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเครื่องบินที่เร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วสูงสุดที่คาดว่าเกินแมท 4.5 หรือราวๆ 5,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วพอที่จะตามประกบหรือโจมตีเป้าหมายได้ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะรู้ตัว การที่ MiG-41 ปรากฏตัวในการฝึกซ้อมทางทหารร่วมที่ไทยมีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้ เป็นการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยได้ยกระดับบทบาททางทหารในภูมิภาคขึ้นอีกขั้นหนึ่ง โดยเฉพาะในบริบทที่เอเชียกำลังเผชิญกับความตึงเครียดจากหลากหลายด้าน ทั้งข้อพิพาททางทะเลการแข่งขันด้านอาวุธไฮเปอร์โซนิก และสงครามเศรษฐกิจที่พัวพันกับระบบความมั่นคงระหว่างประเทศการที่ประเทศไทยมีโอกาสใกล้ชิดกับเทคโนโลยีระดับไฮเอนด์อย่าง MiG-41 ย่อมทำให้ประเทศอื่นในภูมิภาคเริ่มตั้งคำถามถึงบทบาทใหม่ของไทยในด้านความมั่นคงระดับยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ MiG-41 ยังมีความสามารถพิเศษในการทำภารกิจในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก เช่นชั้นบรรยากาศสูงสุดจนใกล้กับอวกาศหรือที่เรียกว่า Near Space โดยสามารถบินได้ที่ความสูงถึง 15-40 กิโลเมตรเหนือพื้นดินซึ่งสูงกว่าเครื่องบินพาณิชย์ทั่วไปถึง 4 เท่าความสามารถนี้เปิดโอกาสให้ MIG-41 สามารถตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธระยะไกล หรือแม้กระทั่งโจมตีดาวเทียมศัตรูในระดับต่ำของวงโคจรโลกได้ และจากข้อมูลเบื้องต้นยังระบุว่า MIG-41 อาจติดตั้งระบบขับเคลื่อนที่ใช้พลังงานไฮบริด เช่นเครื่องยนต์เจ็ตผสมรามเจ็ตเพื่อเพิ่มความเร็วให้ทะลุขีดจำกัดของเทคโนโลยีปัจจุบัน จุดเด่นที่น่าตกใจอีกอย่างของ MIG-41 คือระบบอาวุธที่ติดตั้งมาด้วยซึ่งรวมถึงขีปนาวุธพิสัยไกลความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Missile ที่สามารถเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศได้อย่างคล่องแคล่ว ป้องกันการถูกสกัดกั้นโดยระบบต่อต้านทางอากาศของศัตรู และยังสามารถติดตั้งอาวุธเลเซอร์ในอนาคตเพื่อโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง รวมถึงเป้าหมายทางอวกาศระบบอิเล็กทรอนิกส์ใน MIG-41 ถูกพัฒนาให้สามารถต้านทานสงครามไซเบอร์และการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ได้อย่างดีเยี่ยมรวมถึงมีระบบเรดาร์ที่ทันสมัยสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลกว่า 500 กิโลเมตร การโผล่ของ MiG-41 เหนือฟ้าไทยจึงไม่ใช่แค่การแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถทางทหารของรัสเซียเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดประตูให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่เวทีเทคโนโลยีการรบระดับโลก แม้ว่าในเบื้องต้นไทยจะยังไม่มีการซื้อหรือจัดหาเครื่องบินลำนี้ แต่ความร่วมมือทางยุทธศาสตร์การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และโอกาสในการฝึกอบรมกับนักบินรัสเซียย่อมเป็นผลดีระยะยาวที่สามารถเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพไทยได้อย่างมหาศาล และนั่นคือสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่อาจมองข้าม ในอีกมุมหนึ่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของรัสเซียและไทยอาจส่งแรงสะเทือนทางภูมิรัฐศาสตร์ระดับภูมิภาคได้อย่างมีนัยสำคัญ เพราะในขณะที่จีนกำลังเร่งพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ และญี่ปุ่นกำลังจับมือกับอังกฤษและอิตาลีในโครงการเทมเพสการที่ MiG-41 ได้มาแสดงศักยภาพในอาเซียนถือเป็นการพลิกกระดานเชิงสัญลักษณ์ครั้งใหญ่ และอาจนำไปสู่การจัดระเบียบพันธมิตรทางการทหารในภูมิภาคใหม่ ที่ไม่ขึ้นอยู่กับมหาอำนาจแบบเดิมเหมือนในอดีต การปรากฏตัวของ MiG-41 ในไทยยังส่งผลต่อแวดวงวิชาการและวงการอุตสาหกรรมอาวุธด้วยเช่นกัน เนื่องจากมีสถาบันการศึกษาหลายแห่งและบริษัทเทคโนโลยีในไทยเริ่มให้ความสนใจในเรื่องของวัสดุผสมขั้นสูง ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ การออกแบบอากาศพลศาสตร์และปัญญาประดิษฐ์ทางการทหารการได้เข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ในระดับเบื้องต้น หรือผ่านการถ่ายทอดองค์ความรู้ ย่อมเป็นแรงผลักสำคัญให้ไทยสามารถพัฒนาโครงการด้านป้องกันประเทศของตนเองให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น จากมุมมองของประชาชนไทยการได้เห็นเครื่องบินขับไล่ที่เร็วที่สุดในโลกบินผ่านน่านฟ้าไทยอย่างภาคภูมิ เป็นเหตุการณ์ที่จุดประกายความภาคภูมิใจในศักยภาพของชาติ และความหวังว่าไทยจะไม่ล้าหลังในเวทีโลกอีกต่อไป โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และการแข่งขันทางเทคโนโลยีกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดอำนาจและอธิปไตยของแต่ละประเทศ และการมีส่วนร่วมในเทคโนโลยีระดับโลกเช่นนี้ ย่อมเป็นก้าวสำคัญที่ไม่ควรถูกมองข้าม ในอนาคตข้างหน้าหากไทยมีโครงการร่วมพัฒนาอากาศยานรบหรือโครงสร้างพื้นฐานด้านการบินขั้นสูงกับพันธมิตรเช่นรัสเซียหรือประเทศอื่นๆ อาจนำไปสู่การเกิด โครงการยุทธศาสตร์แห่งชาติด้านอวกาศ ที่จะเปลี่ยนประเทศไทยให้กลายเป็นศูนย์กลางการบินและอวกาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างไม่เกินฝัน และ MIG-41 ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่อาวุธทำลายล้างและเทคโนโลยีขั้นสูง ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของมหาอำนาจ แต่เป็นโอกาสของประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยที่กล้าก้าวออกจากกรอบเดิมๆ เพื่อกำหนดอนาคตของตนเองบนเวทีโลก ความเร็วความแรงความล้ำหน้าของ MIG-41 ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนเอกสารแต่มันคือการแสดงออกถึงศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ในการสร้างสรรค์เทคโนโลยีเพื่อการปกป้องและการรุก ในโลกที่ภัยคุกคามไม่หยุดนิ่ง และความไม่แน่นอนกลายเป็นเรื่องปกติ MIG-41 จึงเปรียบเสมือนโล่และดาบในยุคใหม่ และการได้เห็นมันโบยบินเหนือฟ้าไทยคือเครื่องยืนยันว่า ประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะยืนอยู่ในแนวหน้าแห่งศตวรรษที่ 21 อย่างสง่างามและมั่นคง